วันนี้ครับเราจะมาเปิด top prize สิบ นะครับ ขอได้ประมาณพัน เอ็ม ขึ้นนะคนอื่นก็เปิดได้ด้วย เอ็ก ไอ ด้วยนะ ตำนานเข้ามาหลายตัวนะ ทำจิตใจให้สงบ ดูใบให้ดีๆ ไม่ใช่จังหวัดอื่น ทุยประเทศอื่น ใจเต้นมากตอนนี้ ไป โอ้โห คาร์ลอส ความไม่คุ้มนี่ เต็มที่จริงๆ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ บ๊ายบาย